ข่าวที่เหล่าเกรไนท์นำมาทำให้กองเรือที่ประจำการอยู่ในระบบดาวเคราะห์มาลักอย่างกองยาน Indomitus Crusade กองยานที่ 4 ซึ่งปกป้องเครื่องยนต์ Coral Engine อยู่นั้นยิ่งตึงเครียดมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองยานอย่างคินตัสแอปกอนติสเพราะเขานั้นคิดว่าภารกิจทางยุทธศาสตร์ที่ตนเองเพิ่งจะได้รับมาด้วยเครื่องจักรนี้ ความคืบหน้านั้นอาจจะได้ถูกทำลายด้วยศัตรูแห่งเคออสที่กำลังจะมาถึงมันนั้นก็เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับได้ โดยผู้บัญชาการกองยานจะไม่ยอมให้ความพยายามที่ผ่านมาของตนเองนั้นสูญเปล่าโดยเด็ดขาดแม้ว่าในปัจจุบันรอบๆดาวมาลักเบลจะมีกองกำลังป้องกันอย่างแน่นหนาแล้วก็ตาม แต่คำทำนายของเกรไนท์บ่งชี้ว่ากองทัพศัตรูแห่งเคออสที่กำลังจะมาถึงนี้ก็มีขนาดใหญ่มากเช่นกันในบรรดาผู้ทรยศที่น่าละอายนับไม่ถ้วนเหล่านี้ยังมีอสุรกายสีเลือดที่ถือขวานยักษ์และดาบที่คมกริบสวมเกราะไหล่มุ่งตรงมายังเครื่องยนต์ Coral Engine และเพื่อที่จะชนะการต่อสู้อันดุเดือดที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผู้บัญชาการคลินตัสได้ทำการเสริมกำลังป้องกันระบบดาวเคราะห์มาลักให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นส่งคำสั่งด่วนไปยังกองยานเฉพาะกิจที่กำลังลุกคืบอยู่ในบริเวณรอบนอกให้พวกเขานั้นส่งกำลังสำรองทั้งหมดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้กลับมายังมารักเบลโดยที่ไม่กระทบต่อการรบในแนวหน้า โดยคำสั่งเหล่านี้นั้นเนื่องจากว่าได้มีเครื่องยนต์ Coral Engine ทำให้การสั่งการนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นคิมตัสแอดคอนติสได้เน้นย้ำถึงข้อเท็จจริงประการหนึ่งให้ทุกคนทราบความสำเร็จทั้งหมดที่กองยานที่ 4 ได้รับในฝั่งด้านมืดของจักรวรรดิในปัจจุบันรวมไปถึงการสื่อสารระหว่างดวงดาวที่ราบรื่นเหล่านี้ล้วนอาศัยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Coral Engine หากอุปกรณ์นี้ได้ถูกศัตรูยึดครองแล้วก็ทุกหน่วยของกองยานที่ 4 นั้นจะต้องเผชิญหน้ากับหายนะอย่างแน่นอน และด้วยเหตุผลนี้เองกองกำลังแห่งจักรวรรดิจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้มารวมตัวกันที่ระบบดาวเคราะห์มาลักโดยในจำนวนนั้นมีกองกำลังของกองเรือจักรวรรดิแอสตามีทลัม space marine Sisters of Battle และแมคคานิคัสเป็นต้น โดยทางผู้บัญชาการคิมตัสแอคคอนติสได้อาศัยกำลังทหารที่มาถึงจัดวางแนวป้องกันทั้งหมดในระบบดาว โดยที่ระบบดาวเคราะห์มาลักนั้นจะมีดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่ามาลักเป็นศูนย์กลางของระบบดาวเคราะห์นี้ โดยจะมีดาวบริวารทั้งหมด 4 ดวง โคจรล้อมรอบดาวฤกษ์ได้แก่ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์มาลักเบลที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องยนต์ Coral Engine ดาวดวงที่2นั่นก็คือโลกแห่งอุตสาหกรรมมารักวา ดาวดวงถัดมานั่นก็คือมาลักคา ดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยป่าไม้ เป็นโลกแห่งป่าฝนที่อากาศร้อนจัด และโลกสุดท้ายนั่นก็คือมาลักเชสเป็นโลกถ้ำเกษตรกรรมความร้อนใต้พิภพแต่โลกนี้นั้นเป็นโลกน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นผิดปกติ โดยในดาวเคราะห์อันศักดิ์สิทธิ์มารักเบลที่เป็นที่ตั้งของเครื่องยนต์ Coral Engine ทางผู้บัญชาการกินตัสได้รวบรวมกำลังพลขนาดใหญ่โดยเฉพาะเทียบเท่ากับกองยานเฉพาะกิจ 2 กอง เพื่อที่จะทำการป้องกัน โดยยานธงของกองยาน Indomitus Crusade ที่ 4 ของเขานั่นคือยาน Honor of Terra ที่มีขนาดมหึมาได้ประจำการอยู่ที่นี่ควบคุมสถานการณ์โดยรวม โดยบนพื้นผิวและวงโคจรของดาวเคราะห์ยังได้มีการติดตั้งป้อมปืนและอาวุธจำนวนมาก ยานรบอื่นๆที่ได้รวมตัวกันในระบบดาวก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นหน่วยเฉพาะกิจกระจายอยู่ตามดาวเคราะห์ต่างๆ โดยบนดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบดาวเคราะห์มาลักจะมีผู้บัญชาการระดับผู้บัญชาการกลุ่มรบที่จะคอยควบคุมสถานการณ์โดยรวม โดยระหว่างเส้นทางในระบบดาวเคราะห์ยังมีกองยานสกัดกั้นขนาดเล็กจำนวนมากลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง แม้แต่แถบดาวเคราะห์น้อยที่เรียกว่าแบเลนริชณมารันกันเดียสยังได้ส่งกองยานเฉพาะกิจไปเฝ้าระวังและป้องกันโดยเฉพาะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พวกนอกรีตที่บ้าคลั่งเหล่านั้นใช้ดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้เป็นที่กำบังเพื่อที่จะเปิดฉากโจมตีอย่างกระทันหัน โดยหลังจากนั้นไม่นานเมื่อมียานรบมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กำลังพลของทางจักรวรรดิที่ป้องกันระบบดาวเคราะห์มาลักนี้มีจำนวนมากซึ่งยานรบนั้นก็มีมากเกินจนกลายเป็นเรื่องน่าตลกขบขันที่ว่ากองยาน Indomitus Crusade กองยานที่ 4 นั้นสามารถรวบรวมกองทัพขนาดใหญ่เช่นนี้บนพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ได้ทำให้ข่าวลือนั้นได้แพร่กระจายไปในหมู่ผู้คนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปแต่ศัตรูยังไม่ปรากฏตัวหลายคนนั้นเริ่มวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งของผู้บัญชาการสูงสุดของกองยานและเชื่อว่ากองทัพใหญ่เหล่านี้นั้นควรจะต่อสู้ในกาแล็กซี่เพื่อที่จะยึดครองดินแดนของทางจักรวรรดิตามเจตจำนงของ Primarch และในขณะเดียวกันผู้บัญชาการคินตัสแอคคอนติสก็ไม่ได้ยอมอ่อนข้อเลยเขานั้นได้มองข้ามข่าวลือของลูกน้องและก็ได้ออกคำสั่งให้กองกำลังป้องกันฝึกซ้อมและสวดมนต์อย่างขยันขันแข็งเพื่อป้องกันไม่ให้ขวัญกำลังใจนั้นตกต่ำแม้ว่าบางครั้งผู้บัญชาการสูงสุดของกองยานนั้นจะเกิดความสงสัยในใจว่าสิ่งที่ตนเองกระทำนั้นมันนั้นเป็นเรื่องตื่นตูมจนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคำทำนายของเกรไนท์นั้นอาจจะผิดพลาดแต่ทันทีที่เขานั้นคิดว่าหากเครื่องยนต์ Coral Engine เกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็กองยานที่4นั้นก็จะติดอยู่ในฝั่งมืดของทางจักรวรรดิอีกครั้งและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ทำให้แผนการของ Primarch นั้นต้องล่าช้าซึ่งเขานั้นก็ไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้เขานั้นทำได้เพียงปฏิบัติหน้าที่ป้องกันต่อไปในวันที่ 8 หลังจากกองกำลังป้องกันรวบรวมพลเสร็จสิ้นในชั่วโมงที่ 7 กองยานของฝ่ายนอกรีตนั้นก็ได้พุ่งทะลุผ่านมิติวาร์ปมาที่ขอบของระบบดาวเคราะห์มารักซึ่งตอนนี้นั้นทางผู้บัญชาการคินตัสไอคอนติสที่ได้ทนแรงกดดันมาตลอดถึงกับรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่การรอคอยนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วสงครามนั้นได้เริ่มต้นขึ้นโดยกองยานศัตรูที่มาถึงก่อนนั้นก็คือกองยานแห่งหายนะที่นำโดยยาน Arks of Omen Stygian Heart โดย Chaos Lord ผู้บัญชาการกองทัพใหญ่นี้นั้นมาจาก warband แห่ง Chaos The Scourge ที่นับถือเทพซีดและว่ากันว่า The Scourge นั้นได้รับพรจากเทพซีดทำให้สามารถได้ยินทุกคำโกหกที่มนุษย์นั้นพูดได้แม้ว่าสิ่งนี้นั้นจะทำให้พวกเขานั้นได้รับความรู้ที่ไม่มีใครเทียบได้แต่ในที่สุดแล้ว space marine เหล่านี้นั้นก็ได้ถูกเสียงที่ดังขึ้นในหัวอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นบ้าแล้วตกสู่ฝ่าย Chaos โดยกองยานแห่งหายนะนี้ได้พุ่งเข้าสู่จักรวาลแห่งความเป็นจริงในรูปแบบกระบวนทัพที่หนาแน่นโดยกองทัพผู้ทรยศนั้นไม่สนใจเป้าหมายอื่นได้มุ่งหน้าตรงไปยังมารักเบลที่ซึ่งเครื่องยนต์ Coral Engine นั้นทำงานอยู่โดยกองยานหายนะที่นำโดยยาน Arks of Omen ได้กระทำการบุกรุกเช่นนี้หากเป็นช่วงเวลาปกติแล้วก็ย่อมทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความโกลาหลไปทั่วทั้งระบบดาวอย่างแน่นอนแต่ครั้งนี้ดันแตกต่างออกไปผู้ภักดีจำนวนมากได้เตรียมพร้อมอย่างดีเตรียมพร้อมรบอยู่บนแนวหน้าโดยตามกลยุทธ์การรบที่ได้วางแผนมานานแล้วฝ่ายป้องกันนั้นเริ่มปฏิบัติการการรบแทบจะทันทีกองยานของจักรวรรดิ2กลุ่มที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกันแยกตัวออกมาจากแนวป้องกันเริ่มบุกโจมตีกองยานแห่งหายนะทำการโจมตี2ลอกอย่างต่อเนื่องเช่นกันสามารถทำการสังหารศัตรูได้อย่างรวดเร็วในขณะที่กองยานของจักรวรรดิและลอกแรกได้ทำการชะลอและกระจายกำลังของศัตรูก็ได้ทำการยิงตอร์ปิโดหลายพันลูกต่อให้เกิดแสงสว่างส่องประกายทั่วทั้งห้วงอวกาศมันนั้นได้ระเบิดขึ้นในกระบวนทัพของศัตรูสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่กองยานเคออสแม้ว่าเหล่าพวกนอกรีตเหล่านี้นั้นจะโต้กลับด้วยทักษะการรบระหว่างยานที่ยอดเยี่ยมสร้างความเสียหายให้ฝ่ายจักรวรรดิบ้างแต่พวกเขานั้นก็ไม่มีหวังที่จะชนะอย่างเห็นได้ชัดเลยและเมื่อการโจมตีระลอกที่2ของกองยานจักรวรรดิมาถึงก็แทบจะฉีกกระบวนทัพของศัตรูเป็นชิ้นๆแม้แต่เรือรบดักของเหล่าเคออสที่มีขนาดมหึมาก็เริ่มแตกหักภายใต้การบุกยึดของฝ่ายภักดี และบวกเข้ากับการยิงที่หนาแน่น สุดท้ายก็เหลือแต่เพียงยาน Arks of Omen Stygian Heart ที่เหมือนกับสัตว์ประหลาดยังคงมุ่งหน้าไปยังมารักเบลราวกับว่าพวกนอกรีตเหล่านี้นั้นเพียงแค่พยายามเข้าใกล้มันให้ได้มากที่สุดเหมือนกับว่าพวกเขานั้นกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ และในขณะที่กองกำลังทางจักรวรรดิกำลังเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ต่อยาน Arks of Omen ที่โดดเดี่ยวกองยานของศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งก็มาถึงสนามรบตามมาด้วยการรบกวนจากมิติวาร์ปอย่างรุนแรงและอิทธิพลของปีศาจ Psyker ของฝ่ายจักรวรรดินั้นต่างก็ส่งเสียงกรีดร้องโดยผู้ที่พบความผิดปกติเป็นกลุ่มแรกก็คือ Psyker และเหล่า Navigator ระหว่างดวงดาวที่เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ Coral Engine โดยคนเหล่านี้นั้นตัวสั่นไปทั้งตัวกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดคำรามบอกเล่าถึงการมาถึงของทูตสวรรค์สีเลือดเลือดที่เดือดพล่านจะรวมตัวกันเป็นพายุใหญ่เหล่า Grey Knight ที่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาก็พบว่าปีศาจที่แท้จริงกำลังจะมาถึงคำทำนายของพวกเขานั้นได้แตกเป็นเสี่ยงเลือดที่เหม็นเน่าได้ไหลออกมาในขณะเดียวกันอัคราขับไล่ปีศาจที่เหล่า Grey Knight ได้สลักไว้บนตัวยานเกราะของตนเองหรือแม้กระทั่งบนร่างกายนั้นล้วนเปล่งแสงสว่างเจิดจ้านำความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมาให้แก่พวกเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่า Daemon Primarch อังกอนนั้นได้มาถึงแล้วโดยการโจมตีที่แท้จริงนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นโดยรวมแล้วแสงของ Coral Engine ในขณะที่มันนั้นได้ให้การสื่อสารและสัญญาณนำทางในมิติวาร์ปแก่ฝ่ายผู้ภักดีมันนั้นก็ยังเป็นเครื่องแสดงพิกัดที่แม่นยำให้แก่ฝ่ายศัตรูนั้นเห็นด้วยและดังที่ได้กล่าวไปแล้ว Daemon Primarch อังกอนนั้นระหว่างทางมาถึงดาวมารักเบลได้รวบรวมกองทัพเคออสจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่า World Eater เมื่อกองยานสีเลือดที่นำโดยอังกอนภายใต้การควบคุมของลูกเรือที่ดุร้ายอย่างยิ่งได้ทำการไล่ตามแสงของเครื่องยนต์ Coral Engine พุ่งออกมาจากมิติวาร์ปหน่วยลาดตระเวนของทางจักรวรรดินั้นสังเกตได้ในทันทีว่ากองยานขนาดมหึมานี้นั้นได้มีจำนวนทั้งสิ้นหลายพันลำขนาดของมันนั้นใหญ่มากเรียกได้เลยว่าใหญ่กว่ากองกำลังป้องกันของฝ่ายจักรวรรดิที่ประจำการอยู่ที่ระบบมารักเป็นอย่างมากเพราะนอกจากผู้ติดตามของเทพโลหิตอย่างครอนที่ติดตามทางอังกอนแล้วก็ยังมีกองยานแห่งหายนะที่จอมทัพแห่งเคออสอาบาดอนนั้นส่งมาอีกกองหนึ่งโดยกองกำลังนี้นั้นจะถูกนำโดยยาน Arks of Omen ไคเลียนไดฟ์และก่อนหน้านี้ยาน Arks of Omen อีกลำหนึ่งก่อนหน้ายังยานสไตเจียนฮาร์ดก็ยังไม่ถูกทำลายและการบุกของมันก่อนหน้านี้ก็ได้ทำให้กระบวนทัพของฝ่ายจักรวรรดินั้นปั่นป่วนในระดับหนึ่งแล้วและตอนนี้ Daemon Primarch อังกอนก็กำลังยืนอยู่บนสะพานเรือของยานเรือธงชั้นกอเรนาคลาสโบราณของเขายังยานคอนคีเลอร์ในขณะที่ Daemon Primarch อังกอนกำลังยืนอยู่บนท่ามกลางกองกำลัง World Eater Legion เขานั้นได้มองไปยังภาพที่เหมือนกับนรกเบื้องล่างแม้ว่าความคิดของ Primarch ผู้เสื่อมทรามลงผู้นี้จะได้รับอิทธิพลจากความปรารถนาในการฆ่าฟันที่พุ่งพล่านอยู่แทบจะทุกขณะและแสงของ Coral Engine ที่นี่นั้นก็ทำให้เขานั้นกระสับกระส่ายเช่นเดียวกันแต่แม้จะอยู่ในสภาพต้องสาปเช่นนี้อังกอนนั้นก็ยังคงเป็น Primarch สำหรับเขาแล้วในสนามรบอวกาศที่วุ่นวายความสามารถในการควบคุมสถานการณ์เป็นสัญชาตญาณที่มีมาตั้งแต่กำเนิดเมื่อดวงตาของเขานั้นได้กวาดมองไปทั่วทั้งสนามรบในระบบดาวเคราะห์นี้ก็เริ่มทำการรวบรวมข้อมูลทางยุทธศาสตร์ด้วยประสิทธิภาพที่น่าทึ่งโดยความคิดที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นของอังกอนเขานั้นเข้าใจได้ในทันทีว่าหากต้องการที่จะทำลายแสงสว่างนับไม่ถ้วนที่อยู่ไม่ไกลนักก่อนอื่นเลยจะต้องชนะสงครามที่อยู่ตรงหน้าเสียก่อนและกองทัพจักรวรรดินั้นก็ได้เตรียมพร้อมมาอย่างดีและเพื่อที่จะให้รับชัยชนะโดยเร็วที่สุดฝ่ายเคออสนั้นต้องวางแผนตอบโต้เช่นเดียวกันโดยสิ่งนี้สำหรับอังกอนแล้วถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่ Daemon Primarch นั้นก็สามารถคิดแผนการรบขึ้นมาได้แทบจะในทันที เขานั้นเริ่มทำการออกคำสั่งสั้นๆให้แก่เหล่า Chaos Space Marine บนยาน อังกอรนั้นจะแบ่งกองยานของเขาออกเป็น 3 หน่วย พวกมันนั้นจะพุ่งเข้าสู่สนามรบราวกับ 3 ง่ามตรีศูลโดยหัวหอกแรกนั้นจะนำโดยยาน Arks of Omen คอเรนไดฟมุ่งตรงไปยังดาวเคราะห์แห่งป่าฝนมาลักคา โดยกองกำลังนี้จะทำการเปิดฉากโจมตีหลอกล่อตามคำสั่งของอังกอรพวกมันบินด้วยความเร็วสูง อาศัยยาน Arks of Omen ที่มีขนาดมหึมาพุ่งเข้าชนกองยานของทางจักรวรรดิเหนือน่านฟ้าของดาวเคราะห์แห่งป่าฝนโดยตรง โดยการกระทำนี้ได้ดึงดูดกองกำลังของฝ่ายจักรวรรดิบางส่วน รวมถึง Sister of Battle ให้มาเสริมกำลัง แต่หัวหอกนี้นั้นไม่ได้ต่อสู้กับศัตรู หลังจากที่เรือรบบางลำของพวกเขานั้นได้ถูกฝ่ายป้องกันนั้นจม แต่ก็สามารถทำลายกระบวนทัพของฝ่ายกองยานจักรวรรดิโดยอาศัยแนวป้องกันของโลกแห่งป่าฝนมารักคาแถมมันเป็นเปรียบเสมือนกับหนังสติ๊กที่จะอาศัยแรงโน้มถ่วงนี้ทำการดีดพวกเขาวนรอบดาวมารักคา แล้วบินด้วยความเร็วสูงไปยังเครื่องยนต์ Coral Engine ที่ตั้งอยู่ที่มาลักเบล โดยหัวหอกที่ 2 นั้นจะนำโดย World Eater โดยยานแม่ของพวกเขานั้นจะเป็นยานประจันบานขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Exsanguinator โดยหัวหอกที่ 2 นั้นจะเร่งความเร็วไปยังมารักเบลณแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรและวางแผนที่จะทำการโจมตีดาวมาลักเบลจากด้านบน หลังจากที่กำจัดหน่วยเฉพาะกิจของทางจักรวรรดิที่เฝ้าอยู่ที่นั่น และหัวหอกที่3นั้นก็จะนำโดยทางยาน Conqueror ของทางอังกอรเอง โดยพวกเขานั้นจะทำการเสี่ยงเดินทางใกล้ดาวฤกษ์ของระบบดาวเคราะห์นี้ จากนั้นก็จะทำการเปิดฉากโจมตีใต้เส้นสูงสุดของดาวมาลักเบล โดยเขานั้นได้หมายที่จะทำการโจมตีจาก 3 ทิศทาง เพื่อที่จะเจาะทะลวงการป้องกันที่แน่นหนาของกองยาน Indomitus Crusade ที่ 4 โจมตีพื้นผิวดาวเคราะห์โดยตรง และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ Daemon Primarch ที่บุกเข้ามาอย่างดุเดือด ฝ่ายป้องกันนั้นก็ได้เริ่มต่อสู้อย่างดุเดือดเช่นกัน และสูญเสียหายอย่างหนักเมื่อต้องเผชิญหน้ากับยานรบของ World Eater ที่บ้าคลั่งราวกับสุนัขบ้า โดยกองกำลังป้องกันทางจักรวรรดิที่มีระเบียบวินัยมากกว่า สามารถใช้กลยุทธ์ล่อศัตรูที่ประสานงานกันอย่างแน่นหนา เพื่อล่อยานรบบางลำออกจากกำลังรบหลักสามง่าม เพื่อที่จะแบ่งกำลังพวกมันออกมาและทำลายทิ้ง โดย Space Marine Chapter ต่างๆนั้นจะฉวยโอกาสที่กระบวนทัพของฝ่ายนอกรีตนั้นเกิดความโกลาหลแทรกตัวเข้าไปในช่องว่างเหล่านี้ เปิดฉากการโจมตีบุกยึดยานอย่างไม่เกรงกลัว แต่ในการต่อสู้ระหว่างยาน ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งยานธงของอังกอรอย่างยาน Conqueror ได้ และเพื่อที่จะหยุดยั้งยานรบยักษ์โบราณลำนี้ ผู้บัญชาการกลุ่มการรบไอราเทเรโดดา ได้นำยานรบของทางจักรวรรดิ3ลำรวมถึงยานของตัวเธอเองอย่างยานลิสเปนเดนเข้าต่อสู้กับยาน Conqueror แต่ยาน Conqueror นั้นราวกับนักรบสูงวัยที่เต็มไปด้วยความอาฆาตและโทสะสามารถทนทานต่อการล้อมโจมตีของกองยานจักรวรรดิได้ ไม่ว่าจะเป็นตอร์ปิโดหรือลำแสงก็ไม่สามารถเจาะทะลุยาน Conqueror ได้ โล่ที่แข็งแกร่งอย่างผิดปกติ และตัวยานที่ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชน ยานชั้นกอริน่าคลาสลำนี้ก็ได้ทำการโต้กลับ สามารถขับไล่ยานประจันบานของฝ่ายจักรวรรดิ2ลำที่ล้อมรอบอยู่ได้อย่างง่ายดายและในขณะเดียวกันเหล่า World Eater ที่บ้าคลั่งบนยานก็ได้ยิงอุปกรณ์ขึ้นยานขนาดใหญ่อย่างเฮอร์ซัตคอไปยังยานลิสเปนเดนที่ผู้บัญชาการกลุ่มรบไอรานั้นอยู่ โดยอุปกรณ์ขนาดมหึมานี้สามารถเจาะทะลุตัวยานลิสเปนเดนได้โดยตรง และดึงมันเข้าหายาน Conqueror อย่างต่อเนื่องด้วยโซ่ที่แข็งแกร่ง โดยในตอนนั้นเองอังกอรนั่งไม่ติดอีกต่อไป การต่อสู้ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมทำให้เลือดของเขานั้นเดือดพล่านแสงสว่างที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากมารักเบลทำให้เขานั้นรู้สึกกระสับกระส่าย Daemon Primarch ไม่สามารถคุมแรงกระตุ้นของตนเองได้อีกต่อไป เขานั้นได้กางปีกออกคำรามและพุ่งชนห้องโดยสารวาล์วอวกาศได้เปิดออก และเขานั้นก็ได้บินสู่อวกาศ พลังงานแห่งมิติวาร์ปในร่างกายของเขาทำให้ Daemon Primarch สามารถบินไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้จะอยู่ในอวกาศก็ตาม อังกอร์ได้มุ่งหน้าเข้าหายานลิสเพนเดนที่ตอนนี้ได้ถูกเออร์ซัสคอเรอร์นั้นได้จับเอาไว้ Daemon Primarch นั้นแทบจะไม่ไหวแล้ว ที่จะเก็บเกี่ยวเลือดของเหล่าผู้ติดตามขององค์จักรพรรดิจอมปลอมทันที เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว เขานั้นสามารถส่งผ่านไปได้แม้กระทั่งในสูญญากาศลูกเรือของยานลิสเพนเดนก็สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้เช่นกัน ในขณะที่ปืนใหญ่หลายกระบอกกำลังยิงใส่ยานคอนคิลเลอร์ในระยะใกล้ ปืนใหญ่นั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนทิศทางยิงระดมไปยัง Daemon Primarch ที่กำลังเข้าใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แสงสว่างที่มีพลานุภาพมหาศาลยิงเข้าใส่ร่างของอังกอร์แต่เขานั้นมีความสามารถในการฟื้นฟูเหนือธรรมชาติที่ทางเทพคอนนั้นมอบให้ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ร่างกายของ Daemon Primarch ที่เสียหายนั้นก็ได้กลับฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ อังกอร์ผู้เกี่ยวกาจนั้นยังคงสามารถบินต่อไปยังยานลิสเพนเดนได้ โดยในตอนนั้นเอง ยานฟรีเกตของจักรวรรดิที่มีขนาดเล็กกว่าลำหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาระหว่างยานลิสเพนเดนกับยานคอนคิลเลอร์ โดยยานฟรีเกตนี้พยายามที่จะทำการชนโซ่ที่พันธนาการยานประจันบานทางจักรวรรดิเอาไว้ แต่ว่าอังกอร์ผู้โกรธแค้นก็ได้พุ่งเข้าชนกราบซ้ายของยานฟรีเกตที่กำลังทำการทำลายโซ่ตรวนราวกับดาวหางที่ส่องประกาย Daemon Primarch ได้ทำการฉีกกระชากเปลือกของยาน ดาดฟ้า ระบบกลไกต่างๆ คลังกระสุน และลูกเรือของจักรวรรดิที่กรีดร้องโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อังกอร์นั้นได้สังหารไปเรื่อยจนถึงกาบขวาของยานฟรีเกตลำนี้ก่อนที่จะทำการทะลุยานออกมา และยังคงบินต่อไปยังยานลิสเพนเดนที่อยู่ข้างหน้า และเนื่องจากยานฟรีเกตนั้นได้ถูกทางอังกอร์นั้นทะลวงเข้ามาทำให้มันนั้นเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องภายใน จากนั้นก็ได้เบี่ยงเบนออกจากเส้นทาง เข้าไปยังเขตแนวยิงด้านหน้าของยานคอนคิลเลอร์ หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็ได้ถูกอำนาจการยิงของยานประจันบานชั้นกอเลนาคลาสลำนี้ทำลายเป็นชิ้นๆ โดยในระหว่างนี้เองยานลิสเพนเดนที่ได้รวมอำนาจการยิงทั้งหมดไว้ที่ทิศทางที่อังกอร์กำลังพุ่งเข้ามา แต่ปืนใหญ่ระยะไกลนี้นั้นไม่สามารถหยุดยั้งทาง Daemon Primarch ได้เลย โดยผู้บัญชาการบนสะพานเรือนั้นทำได้เพียงมองอย่างสิ้นหวัง เทพแห่งการสังหารที่น่าสะพรึงกลัวนี้ได้ถูกทำลายอย่างต่อเนื่องเนื่องจากอำนาจการยิงที่หนาแน่น แต่มันนั้นก็ได้ฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาใหม่ และยังเดินหน้าต่อไป ในที่สุดเสียงคำรามเหนือธรรมชาติก็ได้ดังกึกก้องทั่วทุกห้องของยานลิสเพนเดนทุกจอแสดงผลและหน้าจอข้อมูลบนสะพานเรือกลายเป็นมิติวาร์ปสีเลือดไฟแห่งนรกนั้นลุกโชนขึ้นมาในทันทีพร้อมกับความหวาดกลัวที่มนุษย์ธรรมดานั้นไม่สามารถต้านทานได้ Daemon Primarch ได้บุกเข้าไปบนยานลิสเพนเดนทำการสังหารลูกเรือบนนั้นอย่างบ้าคลั่ง โดยผู้บัญชาการกลุ่มรบอย่างทางไอราเทเนโรดาก็ได้มองลูกน้องที่ขวัญหนีดีฟอร์วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปทั่ว เธอนั้นได้ทำการกัดฟันแน่น ชักดาบที่คาดเอวออกมา แม้ว่าในจิตใจของเธอนั้นจะกลัวอย่างสุดขีดจนแทบจะทำให้เธอนั้นขยับตัวไม่ได้ แต่ความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่เธอนั้นจะต่อสู้จนตัวตายนั้นก็ยังไม่สั่นคลอนหลังจากนั้นไม่นานไอราเทเนโรดา วิญญาณของเธอนั้นก็ได้กลับคืนสู่บัลลังก์ทองคำและเมื่อความเงียบงันนั้นได้ปกคลุมไปทั่วสถานการณ์การรบรอบๆดาวมาลักเบลนั้นเริ่มพลิกผันกองยานเคออสนั้นค่อยเป็นฝ่ายได้เปรียบโดยในสถานการณ์การรบตอนนี้ในฐานะการโจมตีสามง่ามของ Daemon Primarch ตอนนี้ยาน Arks of Omen ที่เป็นหัวหอกที่หนึ่งนั้นก็ได้ถูกกองกำลังป้องกันของทางจักรวรรดิจำนวนมากขวางไว้ชั่วคราว Space Marine และ Sister of Battle ได้เปิดฉากการโจมตีบุกยึดยานครั้งสุดท้ายและในหัวหอกที่ 2 ยาน Exterminator และกองยานของมันกลับสามารถบุกออกจากแถบดาวเคราะห์น้อยและทำการโจมตีดาวมาลักเบลและรวมไปถึงป้อมปราการป้องกันวงโคจรโดยรอบแต่ด้วยการเข้าแทรกแซงอย่างทันท่วงทีของเหล่า Grey Knight ก็สามารถหยุดยั้งการโจมตีเหล่านี้ไว้ได้ชั่วคราวเช่นกันและถ้าหากว่าหัวหอกที่ 3 ที่นำโดยกองยานของอังกอร์นั้นไม่มาถึงเร็วกองกำลังป้องกันทางจักรวรรดินั้นก็ยังคงมีความสามารถที่จะทำการทำลายยานรบ World Eater ที่ดูเหมือนจะหิวโหยเหล่านี้ได้และด้วยการประสานงานที่หนาแน่นขึ้นความได้เปรียบในสนามรบของฝ่ายจักรวรรดินั้นก็ได้กลับคืนมาการรบป้องกันในวงโคจรของดาวมาลักเบลนั้นกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและสูสีกันโดยฝ่ายจักรวรรดินั้นเริ่มอาศัยแท่นป้องกันวงโคจรรวมไปถึงอำนาจการยิงต่อต้านอากาศยานบนพื้นดินสามารถชดเชยจำนวนที่ด้อยกว่าได้เพื่อที่ชิงความได้เปรียบในสนามรบโดยทั้งสองฝ่ายนั้นต่างทุ่มเทกำลังทั้งหมดในชั่วพริบตาในห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยอำนาจการยิงเลือดและเศษโลหะโดยในการต่อสู้เหล่านี้นั้น Daemon Primarch นั้นได้บุกเข้าไปในยานรบของจักรวรรดิลำแล้วลำเล่าเปลี่ยนทุกห้องและทางเดินนั้นให้กลายเป็นนรกบนดิน Daemon Primarch ได้ทำการใช้กำลังของตนเองและสามารถทำให้ฝ่ายเคออสนั้นกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างรวดเร็วและเมื่อเข้าใกล้ดาวมาลักเบลมากขึ้นเรื่อยๆอังกอร์นั้นก็สามารถรู้สึกได้ถึงแสงสว่างนั้นมากยิ่งขึ้นแสงสว่างนี้กำลังลอกเลือดของเขาออกจากโครงกระดูกทองเหลืองแต่ความเจ็บปวดเช่นนี้นะทำให้เขานั้นโกรธมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งเขาคำรามหนักมากขึ้นเรื่อยๆความคิดของเขานั้นก็เริ่มแตกสลายเช่นเดียวกันยิ่งอังกอร์โกรธมากเท่าไหร่เทพคอนนั้นก็ค่อยคืบคลานเข้ามาสู่ร่างกายของเขาไฟแห่งนรกนั้นก็จะยิ่งสว่างขึ้นและเมื่อฝ่ายรุกและฝ่ายรับรอบๆดาวมาลักเบลเข้าสู่สภาวะชะงักงันอังกอร์นั้นก็ได้ฉวยโอกาสบุกเข้าไปเพียงคนเดียวท่ามกลางอำนาจการยิงต่อต้านอากาศยานที่ยิงขึ้นสู่อวกาศอย่างต่อเนื่องและตอนนี้บนพื้นดินเทวทูตสีเลือดขณะนี้เขานั้นมีเป้าหมายเดียวนั่นคือทำการทำลายเครื่องยนต์ Coral Engine ด้วยตนเองซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้ท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้วช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ